สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มีโอกาสหรือมีสถานการณ์สิ่งใดที่ คุณอาจจะได้เกี่ยวข้องพบเจอนะคะ พลังงานหน้าไพ่นะคะ ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นอาทิตย์ที่คุณจะต้องเจอเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจนะคะ เป็นเรื่องที่อาจจะทำให้ลำบากใจหรือว่ามันยากที่จะตัดสินใจนะคะ หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณคุณลังเลได้นะ เกิดความลังเลในขณะเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะมีแรงต่อต้านหรือว่าการปฏิเสธในใจบางอย่างเนาะที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่หรือว่า เอ่อด้วยความที่มีพลังงานที่คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ่อเหมือนรับไม่ได้กับเรื่องนั้น หรือมันไม่ควรจะเป็นไปแบบนั้น คือมันมีพลังงานของการต่อต้านเข้ามาด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณอาจจะ ตัดสินใจได้ลำบากนะคะ หรืออาจจะไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดี เพราะฉะนั้น เอ่อนอกเหนือจากสัญชาตญาณความรู้สึกนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เหตุผลเข้ามาเพื่อช่วยตัดสินใจด้วย นะคะ เพราะนั้นเป็นสถานการณ์นะคะที่อาจจะต้อง ระมัดระวังต่อสู้หรือว่ามีความรอบคอบอะค่ะในเรื่องของการที่จะตัดสินใจหรือว่าในการที่จะดำเนินการบางอย่าง มีพลังงานที่เป็นอีกหนึ่งอาทิตย์นะที่คุณนะคะเหมือนอาจจะรู้สึก กระหายในเรื่องของความรู้นะคะ การพัฒนาตัวเองเหมือนพยายามที่จะฝ่าฟันพยายามกับบางเรื่องในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องผลักดันตัวเองอะค่ะเพื่อให้เรียนรู้รับรู้ หรือว่าเพื่อให้สามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ นะคะ มีสถานการณ์ที่คุณอาจจะได้พบเจอหรือตัวคุณเองเนี่ยแหละอาจจะต้องใช้เทคนิคบางอย่างในการเข้ามานะคะ เพื่อแก้ไขหรือนำมาใช้ในสถานการณ์ของคุณนะคะ อาจจะต้องเป็นเทคนิคกลเม็ดบางอย่างที่มันอาจจะแบบไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเจอสถานการณ์หรือบางคนน่ะนะคะที่อาจจะดู ไม่ได้แสดง ความคิดหรือว่าพลังงานเหตุผลหรือว่าใดๆก็ตามอย่างเปิดเผย นะคุณอาจจะรับรู้ถึง ความลับๆล่อๆ สิ่งที่โอเคมันอาจจะไม่สามารถหรือ มันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะ แสดงชัดเจนนักอะค่ะ ก็อาจจะเป็นเทคนิคหรือกลเม็ดบางอย่างที่จะให้สามารถใช้ชีวิตต่อเพื่อเอาตัวรอดนะคะ เพราะนั้นเลยอาจจะมีบางเรื่องอะนะคะที่มันดูไม่ไม่สามารถที่จะทำให้ชัดเจนอะนะคะ อย่างไรก็ตามมองว่าพลังงานของคุณเนี่ย คุณอาจจะเหมือน ได้เรียนรู้อะไรขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะโดยเฉพาะในเรื่องของสัญชาตญาณจิตใจ นะคะการพัฒนาตัวเองอ่ะคุณจะรับรู้ว่ามันมีการพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะหรืออาจจะเป็นช่วง สัปดาห์หนึ่งเลยอะที่เข้มข้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะว่าการเรียนรู้หรือว่าสัญชาตญาณนั้นมันแม่นจริงๆ นะคะเพราะนั้นคุณอาจจะมีบางเรื่องเนี่ยแหละแล้วด้วยสัญชาตญาณที่อาจจะเข้ามานะคะทำให้คุณเกิดความลังเลสับสนได้ นะคะ เพราะฉะนั้นด้วยสัญชาตญาณที่มองว่าก็อาจจะเข้มข้นพอสมควรใช่ไหมคะแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่ เราจะไปเล่าไปบอกหรือว่าไปเปิดเผยให้ใครรู้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณคุณรับรู้อยู่แก่ใจรู้อยู่ในใจของคุณนะคะ เนาะมันมันเป็นพลังงานที่เราอาจจะต้องหาวิธีว่าจะทำยังไงให้เรา ถ้าเกิดคุณจะต้องเดินตามสัญชาตญาณของคุณน่ะนะคะแต่จะทำยังไงถ้ามันไม่สามารถ ใช้คำว่าอ๋อเลือกหรือตัดสินใจโดยสัญชาตญาณบางเรื่องนะคุณก็อาจจะต้องมีเทคนิคอะค่ะในการพูดบอกอธิบายนะว่าคุณเลือกหรือตัดสินใจสิ่งนั้นนะคะเพราะอะไร เนาะเพราะว่าบางครั้งบางคนเขาอาจจะไม่ได้มาเข้าใจหรือว่ามัน มันไม่เหมาะที่จะไปบอกเขาโดยโดยตรงอะเนาะว่า เราใช้สัญชาตญาณตัดสินใจอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้คือกรณีที่แบบบางสถานการณ์เนาะที่เราเราอาจจะต้อง มีวิจารณญาณหรือว่า ทำอะไรโดยที่บางครั้งมันมันไม่สามารถที่จะเปิดเผยไปหรือว่าบอกทุกอย่างที่เรานึกหรือว่ารับรู้ได้ซะทีเดียวถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า โอเคแหละในเมื่อมันมีสัญชาตญาณที่ดูแบบ ทำไมมันถึงชัดหรือว่าเข้มข้นขนาดนี้นะคะมันมันหาเหตุผลประกอบยากนะคะ คุณก็ลองค่อยๆนะคะแบบอาจจะ นำสัญชาตญาณที่คุณมีช่วงนี้เนาะ อาจจะนำไปปรึกษาหารือคนที่เชื่อถือได้จริงๆหรืออาจจะเป็นแหล่งข้อมูลความรู้หนังสือ นะคะหรือสิ่งอื่นๆประกอบอะค่ะที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองค่อยๆหาความรู้ด้วยตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเออมันจะเข้าท่าไหมถ้านำมาประกอบกับสัญชาตญาณที่คุณมีนะเพราะว่า ดูเหมือนว่า คือมันจะนำไปสู่ ผลลัพธ์ที่ดีนะคะในในท้ายที่สุดนะคะ คือจะดึงดูดเนาะในเรื่องของการพบเจอพบปะ นะคะ การพบเจอกัน ในลักษณะที่แบบ สนุกสนานยินดีปรีดาได้เฉลิมฉลองนะคะมีการเฉลิมฉลองอาจจะแบบไปทานข้าวด้วยกันนัดทานข้าวกันพบปะเพื่อนฝูงหรือว่าทีมเวิร์กทีมงานของคุณน่ะนะคะ มันมีพลังงานของความชื่นมื่น นะคะ พลังงานที่เหมือนอาจจะได้ร้องรำทำเพลง หรือว่าไปชม สิ่งที่รู้สึกบันเทิงใจสนุกผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นจากที่พูดมาตั้งแต่ต้นน่ะ เป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ที่จะทำให้คุณอาจจะต้องตัดสินใจหรือเลือกเดินหรือทำอะไรก็ตามที่ มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ต้องยังคำนึงอะนะคะถึงมิตรภาพบางอย่างหรือว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องอะนะกับมิตรภาพทีมงานทีมเวิร์กนะคะหรือว่าจะนำไปสู่การ การได้สังสรรค์นะคะผลลัพธ์ในเชิงบวก